ค่ะ
เจริญธรรม
ค่ะก็ในเรื่องของอารมณ์นิพพานเนี่ยนะคะก็ ทดลองฝึกกับตัวเองค่ะหลวงพ่อ <laughs> ก็หมายว่า ช่วงนี้ก็เช็คยานเจ็ดพระโสดาบันอยู่ค่ะ ก็บางวันก็ประเมินตัวเองได้70-80บางวันก็90อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในแต่ละข้อแล้วก็ทีนี้ช่วงนี้ครับ ก็พยายามเอาในเรื่องของกามราคะกับปฏิฆะค่ะ ก็ ในเรื่องของปฏิฆะกามราคะนี่น่าจะผ่านประมาณ 80-90% ละ แต่ตอนนี้ก็เอาเรื่องของปฏิฆะ <laughs> ก็คือความขัดใจในครอบครัวของเราก่อนนะคะ ช่วงนี้คุรุบุญธรรมก็หงุดหงิดเพราะว่า ไม่ค่อยสบายค่ะเมื่อวานนี้ก็ไปโรงพยาบาลกัน แล้วก็ตอนนี้ก็คุณหมอก็วินิจฉัยแล้วว่าจะต้องไปตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะไปตรวจเลือดทั้งสองคนเลยค่ะ ก็ไม่มีความทุกข์ใจอะไรอะค่ะก็ตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะตั้งตัวเองเลยไว้เลยว่าในยานข้อที่5เนี่ยจิตตนจิต5เนี่ยต้องได้ 100% นะคะแล้วก็ทีนี้พอสายๆมาหน่อยมีอะไรกระทบ ยังคง 100% อยู่ไหมนะคะ <laughs> มีกระทบแล้วเราเถียง ลดลงแล้วค่ะ90อะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้สภาวะก็ดีมากก็ในช่วงตั้งแต่เช้ามาเนี่ยก็ยังเต็มร้อยอยู่ค่ะหลวงพ่อ ค่ะ <laughs> ก็เป็นอารมณ์นิพพานนะคะ ก็มีความรื่นเริงในธรรมอยู่อะค่ะค่ะค่ะแค่นี้นะคะกับพระอาจารย์ค่ะ
สาธุเนื่องจากมีเด็กๆมานั่งดูด้วยนะ ดาวเป็นเพชรกับธิดานะพอดีคุรุนวลธรรมพูดถึงเรื่องของญาณเจ็ดนะญาณเจ็ดพระโสดาบันไม่รู้ว่าหนูพอรู้ว่าญาณเจ็ดพระโสดาบันไม่ดาวเป็นเพชรสั่นหัวธิดารู้ไหม ญาณข้อที่หนึ่งนะอันนี้มันเป็นการตรวจสอบนะตรวจสอบภูมิโสดาก็ได้ภูมิสกิทาก็ได้ภูมิอนาคาก็ได้ภูมิอรหันต์ก็ได้นะมันสุดยอดเลยญาณเจ็ดพระโสดาบันนะ ข้อที่หนึ่ง รู้แล้วละ